สวัสดีครับ1นาทีจากสิ่งที่ได้การอ่านพระคัมภีร์จบใน1ปีกับจอห์นประจำวันที่ 15 กันยายน พระธรรม 2 โครินธ์บทที่ 8 การให้ด้วยใจกว้างขวาง อาจารย์เปาโลได้บอกขอให้ชาวพี่น้องชาวโครินธ์นั้นได้ที่จะเรี่ยไรเพื่อช่วยเหลือพี่น้องที่อยู่ในเมืองเยรูซาเล็ม และท่านก็ยกตัวอย่างอย่างดี เพราะว่านี่คือความให้ด้วยความมั่งคั่งจงอุดมด้วยการพระคุณของการให้และข้อที่ 9 เป็นข้อที่ไพเราะและผมชอบมาก เพราะท่านทั้งหลายรู้จักพระคุณของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราแล้วว่า แม้พระองค์ทรงมั่งคั่งก็ยังทรงยอมเป็นคนยากจนเพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลาย เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนมั่งคั่ง เนื่องจากความยากจนของพระองค์ เราได้รับสิทธิพิเศษผ่านทางพระเยซูคริสต์เจ้า เพราะฉะนั้นท่าทีแห่งการให้ของเราควรจะเป็นการให้ด้วยการระลึกถึงพระคุณของพระเจ้า ให้เราให้ไม่ใช่ด้วยการฝืนใจแต่ให้ด้วยความเต็มใจ และเป็นการสร้างวัฒนธรรมแห่งการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นั่นคือแบบอย่างที่เราเรียนจากพระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์สละทั้งสิ้นเพื่อเรา นั่นคือ1นาที สวัสดีครับ